สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาเรื่องเดิมๆ ก็จะไปเรื่องเดิมๆผมเคยวิเคราะห์ สงครามระหว่าง รัสเซียกับ เนี่ยยูเครน ครั้งแรกเลย เริ่มบุกเลย ผมเคยพูดอยู่เสมอว่า ไอ้สงคราม แบบนี้เนี่ยไม่มีวันชนะ เพราะอะไร ผมพูดอยู่เสมอว่าผม ไม่เหมือนกับเอฟเมน คนอื่นผมวิเคราะห์แบบทหาร ผมไม่ต้องโลกสวยมาก เพราะว่า ผมรบมาเยอะ ผมเองก็รบกับรัสเซียมาตลอดทั้งชีวิต ไม่ว่ารุ่นพ่อเราไปรบในเวียดนามก็รบกับรัสเซีย ไอ้รุ่นพี่เรา ไปรบในลาวก็รบกับรัสเซียตัวผมเองเนี่ยคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ไม่ว่าเราระวังไทย กับเรามีสงครามกัน ก็ไว้ว่าเวียดนามบุกเข้ามาใน ประเทศกัมพูชามาลบกับไทย อันนั้นคือเบื้องหลังคือรัสเซียทั้งนั้น ทำไมผมวิเคราะห์รัสเซียไม่มีวันชนะ นะ เพราะความคิดของเผด็จการเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย คนทั่วโลกก็ไม่เห็นด้วย หนึ่งและคุณแพ้อย่างหนึ่งละ สมัยก่อนเนี่ย เราพูดกันว่า อเมริกันแพ้สงครามในเวียดนามความจริงเขาไม่แพ้หรอกก็แพ้สงครามในประเทศตัวเอง เพราะในประเทศอเมริกาเนี่ย ต่อต้านเรื่องสงคราม อย่างที่สอง เวียดนามเนี่ย อย่างประเทศโลกเสรีเนี่ยเราไม่ได้ถามด้วยอำเภอใจอย่างตัวเอง เพราะโลก ภายนอกเขาดูอยู่นะ เวลาทิ้งระเบิดพลาดไปนิดเดียวก็ด่ากัน ว่าเนี่ยเห็นไหมฆ่าประชาชนฆ่า ทั้งที่ไม่รู้ใครทิ้งระเบิดเหล่านั้นเนี่ย มิก25มิก25แพ้แม้แต่ F5 นะคือสู้กันในสงคราม ไม่ต้องถามผมหรอกถาม ท่านทหารอากาศทั้งหลายเนี่ย มิก25สู้ F5 ของอเมริกาไม่ได้ อาก้า ที่ดังและดังที่ก็พูดกัน ว่าโอ้มันสุดยอด มันสุดยอดแบบไหน จริงอยู่ท่อแก๊สมันเยอะ ในปากไก่ที่ความหายใจอยู่ในปากไก่บนลำกล้องปืนเนี่ย อันนั้นแหละความหายใจมันเยอะก็เลยเวลาขัดลำกล้องยิงได้ นะกระสุนมันใหญ่กว่า ทำไมยิงทะลุไม้ล่ะถามครูโตดิ เพราะมันมีแค่สี่เกลียว สี่เกลียวลำกล้องในปากลำกล้อง แล้วก็ หัวเป็นเหล็ก มันไม่ได้เป็นหัว ทองแดงและเคลือบด้วยตะกั่วยุงแบบ M16 นะ เดี๋ยวนี้ครูก็แก่แล้ว M16 ถึง A อะไรก็ไม่รู้ A5 แล้วมั้ง สมัยครูเนี่ย M14 นะ A1 มา M16 A1 M14 นะมี2แบบ แบบหนึ่งใช้กระสุน 05 นาโต้ นะ M14 ของอเมริกา ไอแบบหนึ่งก็ใช้ M16 A1 นี่แหละ เรียก A14 ก่อนจะมี M16 มี M14 มาก่อน จะบอกให้ปืนที่ครูใช้อยู่เนี้ย เนี่ยกระบอกเนี้ย เขาใช้สมัยสงครามเวียดนาม นะเรียกว่า M14 เนี่ย ไม่ใช่ M16 นะ M14 มาประกอบด้วยกับ M79 เขาเรียก M203 ประกอบด้วย M79 M203 กระบอกนี้ กระบอกเนี้ย การเสียเปรียบแบบกระบอกธรรมดาเนี่ยก็คือ การเล็งเป้าหมายถ้าคนไม่ชำนาญ การเล็งแบบเป้าหมาย วางระยะมันใช้วิธีทางโค้ง นะ มันยากหน่อย ถ้าคนที่ชำนาญคือยิงบ่อย อย่างพวกครูนี่ยิงทุกวัน สบายมาก นะ อันนี้เขาเรียกว่า M203 กระบอกนี้ ปืนของอเมริกัน ปืนของอเมริกันที่อยู่ใน ค่ายหนองตะกูเลย ค่ายฝึกไอ้ ตัวประสิทธิ์ที่9สมัยครูเด็กๆกระบอกนี้ครูใช้อยู่ ก็ อันนี้คือเรื่องอาวุธ ประสิทธิภาพมันดีกับอากาศตอนไหนเวลาโดนยิงแล้วเนี่ย ทำลายคน อย่างไอ้ เนี่ยอากาเนี่ยครูโดนยิง แขนทะลุ ถ้า16วันนี้ก็แขนด้วนไปละ แขนทะลุแล้วก็ปาดออกมาก็เย็บ นะโดนที่เอาลงเวง ก็คือเรื่องอาวุธเนี่ย เปรียบเทียบแล้วเนี่ยสู้ตะวันตกไม่ได้ ตะวันตกก็เขามีกี่ประเทศ100 กว่าประเทศ ตะวันตกเนี่ยเขา ประเทศโลกเสรีเนี่ยเขาคิด แบบเสรี ใคร ก็สนับสนุน ใครอาวุธใครคิดออกมาได้ผลิตขึ้นมาเขาจะสนับสนุน เมื่อเมืองคอมมิวนิสต์กูต้องใหญ่คนเดียวกูต้องมีอำนาจคนเดียว รถถังที่แน่ๆที่ครูเคยพูดเนี่ยมันครูบอกแล้วครูไม่ได้โม้ไง นะ M22 เนี่ยยิงเข้าไปรถถังไอ้รัสเซียเนี่ยจอดทุกลาย นะ ลองไปยิงรถถังของเยอรมันของอเมริกาจะอยู่ไหม ไม่มีทางหรอก คันเล็กกว่าด้วย นะคันเล็กกว่าด้วย จะบอกให้ คุณผลิตปืนรถถังได้ อเมริกาหรือเยอรมันหรืออังกฤษหรือพวก ไม่ว่าอะไรสวีเดน อะไรต่างๆเนี่ย เขาคิดไว้แล้วเขาจะยิงคุณยังไง คุณป้องกันเกาะเหรอใช่ไหม เขายิงจรวดเข้าไปเวลา ครูพูดกับพวกเราเนี่ย ครูดูหนังการ์ตูนเยอะไปหรือเปล่า เพราะพวกเราไม่ได้เรียน ไม่ได้ไปคุกคีกับทหารอเมริกันไง นะมันยิงเข้าไปธรรมดาเนี่ยนะ ไอ้ลูกไอ้สตุดหน้าเนี่ยมันบ้าบอคอแตกมันขึ้นไปมันขยานลงไปตรงป้อมปืน นะเพราะมันมีหัวจรวดมันมีเรดาร์ผมบอกเลยไง สมัยก่อนเนี่ย ผมไปเรียนกับครูอเมริกาเขาก็บอกว่าไอ้เอสเซ่ ยิงออกจากเรือรบยิงไปบังคับด้วยเรดาร์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เรียกกลับมันก็ได้แต่เข้าสองไม่ได้ มีระดับ จ่าหลายคนบอกเฮ้ยหัวหน้าโตดูหนังการ์ตูนเยอะไปเปล่า เขาเล่นในอิรักเป็นยังไง คุณยิงมันก็ไม่ได้เอสเซ่เนี่ยยิงปั๊บมันปล่อยหัวระเบิด เท่ากับระเบิดขว้างเราเนี่ยมีอยู่500ลูกอ่ะ คุณยิงมันเท่ากับทำลายตัวเองอ่ะมันก็ปล่อยโดยอัตโนมัติเลยมันมีชีวิตอ่ะ เวลาผมเล่าให้ฟังพวกท่านก็บอกว่า ดูหนังการ์ตูนเยอะหรือเปล่าไอ้สิ่งที่ผมเล่ามาสมัยก่อนเนี่ย มันเกิดขึ้นกับสมัยนี้ทุกอย่างเพราะเราเรียนรู้ไง ไอ้22ที่สมัยพวกครูใช้กันหน่วยซัปเปอร์ก็ใช้กันเนี่ย อันนั้นคือไอ้22พวกนี้เนี่ยดูมันก็ไม่มี มันก็กระบอกไม้ไผ่เราแบกเข้าไป นะมายิงนัดเดียวก็ทิ้ง สีภาพสูงก็ RPG 2 เท่าเลยนะ ผมจะบอกให้ ได้เบากว่าแต่ยิงแล้วทิ้งเลย มีหลายคนโทรมาถามว่าครูทำไม ไอ้22ยิงแล้วไอ้ลูกต่อไปทำไมบรรจุไม่ได้เพราะเขาผลิตกลไกมันแค่นั้น นะทำไมหน่วยซัปเปอร์ไป มี M72 กับทุกคนเพราะอะไร นะ39นายก็แบกไป39ลูกอ่ะ เพราะอะไร ถ้าก็ยิงเรายิงจรวดไปไอ้39นัดอ่ะ มีทุกคนหน่วยซัปเปอร์ต้องเรียนรู้ทุกคน ต้องเรียนรู้ว่าจะยิงยังไงกลไกเป็นยังไง สีภาพขนาดไหน นะ อันนี้คือ M72 เราเทียบกับสมัยก่อนเนี่ย RPG 7 และ RPG 2 เนี่ยสีภาพสูงกว่าเยอะ RPG 7 ถ้าไม่เจอของแข็งมันก็ไม่ระเบิด RPG 2 ถ้าระยะไกลไปสัก 400 เมตรมันก็ไม่ทำ มันก็ไม่ค่อยได้ผลมันก็ไม่ยำนะ M72 เนี่ยระยะ1 กิโลเนี่ยคุณหลบก็ไม่พ้นหรอกมันเร็ว นะทำไม M72 ยิงคอปเตอร์ได้ เพราะมันเร็วไง นะ มันเร็วพอกับ พอ ว่าน่าจะเร็วกว่าปลสด้วยซ้ำเพราะเขาผลิตมันอย่างนั้น นะ ชัดแล้วใช่ไหมครูบอกให้ เราต้องเรียนรู้ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ว่ารู้แค่ยิง เราต้องเรียนรู้ แล้วก็สิ่งที่ก็ถามมาทำไม ครั้งแรกมีคนโทรถามครูเยอะทำไมรัสเซีย สู้ยูเครนไม่ได้ หนึ่งอาวุธสองคนไม่เห็นด้วย นะคุณไปบุกรุกประเทศเขาเมื่อแยกประเทศกันแล้วมันก็จบ ใช่ไหม คนไม่รู้ไอ้คนที่เชียร์ แฟนรัสเซียอยู่ในเมืองไทยเนี่ย บรรพบุรุษคุณเนี่ยรบกับรัสเซียมาตลอด นะ รัสเซียเนี่ยเขาไม่ได้คิดดีกับคุณหรอก ประเทศคอมมิวนิสต์เขาไม่ได้คิดดีกับคุณหรอก อย่างที่เรามีสงครามระหว่างไทยกับเราเนี่ย รัสเซียจะ อยากจะขยายอำนาจเข้ามานะอยากจะตอนนั้นรัสเซียทะเลาะกับจีนอยู่อยากจะ ขยายอำนาจ มากกับจีน เราจะคบกับจีนไหมก็ลองเราไปคิดเอาเอง นะจีนเนี่ย ไม่ต้องถึงระดับรัฐบาลกับรัฐบาลนะขออนุญาตพูดเรื่องนี้ ขออนุญาตจริงๆเพราะว่า แค่คนจีนที่อยู่ในเมืองไทยและอยู่ในกัมพูชา นะที่เราต้องแก้ปัญหาอยู่ทุกวันเนี่ยไอ้พวกไอ้ อะไรคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆอันนี้คือนิสัย แค่นี้คุณก็คิด การค้าเขาก็เอาเปรียบคุณ เขาไม่มาซื่อสัตย์อย่างคนไทยหรอก ใช่ไหมคนไทยแล้วก็ยังไงก็ได้แต่เขาไม่ใช่ นะฟังผมไว้ นะ ทำไม ครูโตเป็นระดับครูแล้วระดับหัวหน้าคนแล้วทำไมครูยังไม่มีจะกิน เพราะซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติไงกูรับเงินเดือนกูมีกินแค่นั้นก็พอ ขออนุญาตพูดแบบภาษาทหารนะ คนอย่างครูพูดได้หลายภาษาถ้าไม่ซื่อสัตย์ต่อชาติ ไม่คิดดีต่อชาติ สมมุตินะ ขออนุญาตนะพูด ครูไปขายยาเสพติดที่ ไม่มีใครรู้ครูพูดอะไรในนั้น ตอนนี้มีรถเบนซ์ขี่ไป10 คันแล้ว คุณไม่ทำ คุณไม่กบฏต่อชาติ ไอ้พวกที่บอกว่ารักชาติรักชาติคุณฟังไว้เลย คุณรักชาติแบบไหน พวกคุณรักชาติเมื่อไหร่ ชาติบรรลัยทุกทีเลย นะ อย่างครูนะรักชาติจนมันรอยแผลไม่มีที่จะปะผลสุดท้ายก็ครูได้อะไร ได้รอยแผลที่ความทรงจำ นะ แล้วก็ไอ้อย่างหนึ่ง ครูอยากจะพูดถึง ทั่วๆไป ก็ไอ้คนบางคนเนี่ยออกคลิปโอ้โห ครูอยู่มาทั้งนั้นน่ะ มึงจะมากระล่อนเลย ทุกที่อ่ะ นะทุกที่ อยากจะรู้ถามหน่วยรู้วิเศษติครูอยู่ที่ไหนมั่งทุกที่ที่มี ที่ศูนย์อพยพก็อยู่ นะอยู่ทุกที่ไปทุกที่ไปส่งของ นะขับรถส่ง ทุกอย่างส่งเสบียงส่งสปอไม่ว่าเขมรแดงเขมรเสรี นะหลังจากนั้น มีคนขับรถแทน คุณจะไปไหนอ่ะ อย่าลืมอ่ะ ลองไปถามลูกน้องกับครูเป็นใคร นะมือ sniper ครูไปอยู่คนเดียวในประเทศเขมรซุ่มยิงเวียดนาม อาทิตย์2 อาทิตย์ ต่อครั้ง อยู่นั้น ยิงเวียดนามทุกวัน ครูไม่เคยเห็นผีเขมรดุขนาดที่เขาพูดกันเลย มีไหมมี คุณเป็นทหารคุณกลัวผีนะคุณเป็นเพื่ออะไร นะ คุณเป็นเพื่ออะไร นะที่คุณพูดมาคุณพูดคล้ายกับผมเลย นะพูดเหมือนกันเลย ผมรู้ ผมสืบมาหมดอะพวกคุณไม่ได้ทำงานอย่างผมหรอก ถ้าคุณทำงานระดับผมใส่แม่งตีนคุณไม่ถูกดินแน่ มีไหมคุณยึดเมืองไพลิน นำยึดเมืองไพลินเนี่ยมีไหม ผมถามหน่อย มีไหมนำ ลูกน้องไปเข้าตีน่นเข้าตีเนี่ย มีไหมพวกคุณลุกกันหน้าดูเลยแต่ผมไม่ได้ว่าใครนะ บอกให้ ตัวจริงเสียงจริงอยากจะรู้มาคุยกันสักตั้งหรือมา ครูโตรออยู่ที่ลำปางเนี่ย นะ ครูโตไปกับเขมรแดง4 คน ไอ้3 คนบล็อก ครูโตไปเข้าไปในพื้นที่คนเดียว ส้มยิงเวียดนามวันละ คน2 คนคน2 คน เพราะเขายุ่งยากกับประเทศไทย นะเราผลักดันเขาไม่ออก พวกคุณบอกว่ายิงกับเวียดนามชิบหายแล้วถ้าไม่มี หน่วยรบพิเศษอย่างพวกครูอยู่นอกประเทศเนี่ย พวกคุณจะตายอีกเท่าไหร่ ถาม นะลูกน้องครูก็อยู่เยอะแยะไปหมด คนที่ทำงานบางคนไปบวชเป็นพระอยู่นั่นนะ บางคนก็ไปเป็นเฒ่าแก่อยู่แถวอุดร ไปเป็นราชการอยู่แถวกาฬสินธุ์เนี่ยอยู่นั่นน่ะ เป็นชลประทานเนี่ยก็มี บางคนก็เอาตัวไม่รอดไปเป็นขี้เหล้านี่ไง ไอ้คำสุดท้ายเนี่ย ทำไมเขาต้องเป็นอย่างนั้นทำไมเขาต้อง ประชดตัวเอง กูทำมาระดับนี้แล้วนะไม่ได้อะไรหรือสักอย่างในประเทศนี้ ประชดตัวเองกินเหล้าเขาไม่ได้คิดอย่างครู นะกินเหล้าเข้าไปเหล้าเข้าปากไปนอนสบาย กูช่วยชาติแล้วกูได้อะไร ผลสุดท้ายพวกเขานอนติดเตียง เพราะอะไรครูโชว์หนังสือเนี่ยเพราะอะไร เพื่อจำหน่าย ชีวิตของครูขายชีวิตกินแหละตอนนี้ พูดแบบลูกผู้ชาย นะแต่ก็เด็กครูมายังไง นะโตขึ้นมาครูไปไหน ไปอยู่หน่วยไหนอยู่เพื่ออะไร ทำงานยังไง สงครามที่ไหนครูไม่ได้ไป แต่ในหนังสือเนี่ย ครูบอกเลย ที่ปากเขตไทยมาเลย บ้านถังแดงที่พัทลุงครูไม่ได้เขียนไว้อนาคตอันนี้คือเจ้านายทำให้ อนาคตต่อไปเจ้านายที่โรงงานยาสูบก็ถามมันก็พิมพ์มาให้ เขาดีคนดีโรงงานยาสูบผมอยู่มาเนี่ยเขามีเมตตา คนดีมาก นะ ถ้าผมไม่เกษียณก็จะอยู่ต่อ โรงงานยาสูบมีอะไรให้ผมเยอะ นี่ไงพูดถึงโรงงานยาสูบแล้วมันเจ็บใจ เพราะอะไร เวลาสูบยาสูบนะผิดกฎหมาย เวลามึงออกเรื่องกัญชาเนี่ย มันถูกกฎหมาย มึงจะบ้าหรือเปล่าถ้าถูกกฎหมายถ้ามึงไม่ส่งโรงงานยาสูบ ให้ม้วนบุหรี่ขาย จริงไหมล่ะ มันก็ไม่ทำ นะไหนกัญชาเสรี นั่นแหละคือยาเสพติด ยาสูบเราเนี่ยบรรพบุรุษเราสูบมา ไม่ว่าม้วนเชโย ไม่ว่าพัน กระดาษนอนกระดาษเนี่ยใบตองอะไรเนี่ยเขาก็สูบมา คนโบราณเรานั้นอยู่ได้เป็นร้อยปี ไม่เห็นเขาตายหาตายโหงเลย แต่ยาสูบเยอะ ไม่ใช่สองหนึ่งคนหนึ่งสูบวันละสองซองอันนั้นคืออันตราย คุณสูบบุหรี่ไฟฟ้าก็ว่าอันตรายไหมมันก็ควันเหมือนกันนะ ผมก็ว่ามันก็มีอันตรายสูบเข้าไปหนักก็ไอ้บุหรี่ สูบก็แบบยังไงอะ สูบลมหายใจก็ฟอดเข้าไปบุหรี่แค่สูบแล้วก็พ่นออกมา ผมไม่ได้โฆษณาให้โรงงานยาสูบนะ เพื่อผมเคยทำงานให้โรงงานยาสูบเนี่ยเขามีเมตตาต่อผม นะ ทีนั้นเอง แต่ผมก็แปลกใจทำไม คุณต้านเรื่องแบบนี้เรื่องกัญชาคุณไม่ต้านกัญชาเนี่ยคือยาเสพติดโดยตรง กัญชาเนี่ย ถ้าคุณส่งไป ถึงโรงงานผลิตยา หรือถึงคุณหมอ โอเคมันเป็นยา อันนี้ผมดูแล้วมันเกลื่อนไปหมดเลยเนี่ย มันยังไงอ่ะ ต่อไปนะมีแต่คนขี้ยาทั่วประเทศนะเนี่ย นะ คุณคิดอะไรอยู่ ใกล้ลูกน้องผมเนี่ยไปปราบยาเสพติดที่มันไปตายกันนะคุณรับผิดชอบไหม หรือคุณเงินเข้ากระเป๋าคุณก็กูก็สบายแล้ว คุณไม่เคยรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ย เวลาสสด้วยกันก็พูดอะกฎหมายไม่ออกแล้วพูดแล้วระวังนะผิดกฎหมาย ผมจะต้านยาเสพติดผมผิดกฎหมายเนี่ยก็ไม่เป็นไรแก่แล้วแม่งติดคุกสักหน่อยต้านยาเสพติด ดีไหม โอเคเรื่องเครียดมาเยอะแล้วตอนนี้เรื่องทำบุญ ผมขอเชิญ พี่น้องคนไทย ทุกท่าน ไม่ว่าเชื้อชาติอะไร แต่เป็นคนไทย ทำบุญ วันที่18 19แต่พวกครูก็เริ่มตั้งแต่วันที่17แล้ว พฤศจิกา ที่ค่ายประตูผาอดีตพวกครูคืออาศัยอยู่ในค่ายประตูผา ก็เลย คนที่ทำงานเพื่อชาติเหล่านั้น เขาเสียสละเหล่านั้นที่อยู่ใน ที่พวกครูสร้างสถูปขึ้นมา ที่คล้ายๆกับอนุสาวรีย์กระดูกพวกเขาเหล่านั้นอยู่ที่นั่น พวกนี้เขาเสียสละเพื่อชาติจริงๆไม่ใช่เหมือนไอ้พวกที่ประกาศว่ารักชาติ อันนี้คือเสียสละเลือดและเนื้อ ผู้สุดท้ายเหลือแต่วิญญาณ วิญญาณเหล่านั้น สู่คติ ยังไม่รู้เขาไปเกิดได้อย่างไม่รู้ อย่างน้อยเราก็ไปทำบุญให้เขาปีละครั้ง ครูขอเชิญพวกท่าน ใครจะมา ก็โทรมา ที่เบอร์ของครูครูจะบันทึกไว้ว่า ใครจะมาลงทะเบียนที่นั้นเราจะได้จอง โต๊ะจีนถูก นะครับก็ 086 192 5938 086 192 5938 แล้วก็ หนังสือชีวประวัติของครู เล่มนี้ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ ปืนที่ถือเนี่ย ไม่ใช่ถือกู้มีความหมาย ข้างหลังที่ยืนจึงกล้าอย่างนี้เนี่ยมีความหมาย ถ้าใครอยากจะรู้ถามทำไมยืนอย่างเงี้ย ทำไมหน้าอกเปิดอย่างนี้ ครูไปไหน เห็นไหมหน้าอกเปิดอยู่ตรงกลางเห็นไหม มันมีความหมาย ก็ลองโทรมาถามที่ครูบอกมาดำเบอร์ หนังสือเล่มละ 1,000 บาท ถ้ามีเหรียญร9หรือรัชกาลที่9รุ่น 2505 รุ่นตายาแผ่นดิน ก็เพื่อทำบุญ 1,500 บาท หนังสือด้วยเหรียญด้วย สุดท้ายนี้ครูขออวยพรให้ทุกท่านขอให้มียินมีอยู่ดีมีความสุข ความเจริญต่องานต่อพวกท่าน ขอร่างกายแข็งแรงFC ของครูทั้งหลาย ขอให้โชคดีทุกคน ขอให้ทุกท่านมีความยินดีต่อความอยู่กินทุกวันนี้ โอเคครับ สุดท้ายนี้ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยครับ สวัสดีครับ